คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UFA 25 HR เกม Phoenix 888 เกมใหม่ที่มันออกมาเล่นกันไปเยอะแล้ว กลับมาทวนเกมเก่ามายื้อเกมเก่ากันซะหน่อย งบ 20,000 ครับ 4,400 แล้วกันไปตามล่า Phoenix แถว 2 3 4 กับแม่นางเหลยม่ง <laughs> มั่วนะไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ Phoenix มา เอา Phoenix มา เอา Phoenix มาครับ ไม่มาสักตัวเลยวะ ตายหมดแล้ว Phoenix ตายหมดแล้วครับ กลิบ เพิ่งจะมาตัวแรกโอ้ เหลือแค่4รอบไม่น่ารอด จบข่าว ขอให้เจ็บน้อยที่สุดก็พอ ลูก ท้อมาบิ๊กวินได้อยู่ ได้ตรงไหนวะ 1,800 ซาว ซื้อไปเท่าไหร่ 4,000 4,400 ซ้ำเข้าไป ซ้ำไก่เหงาเข้าไป Phoenix 888สุดยอดเลย ไม่เห็นสักตัว กว่าจะมา ได้ผู้หญิงอยู่นะ490ตามเพื่อนมาครับตามเพื่อนมา ตามเพื่อนมา Phoenix ลูกพ่อ แถว2มาแล้ว แถว3อย่าให้พลาดนะ แถว3อย่าเหงาโอ้โหแม่งเห็นแวบๆเลยไปแล้ว เอ๊บไม่ลงว่ะ แถว3สักทีเถอะนะ สักทีเถอะนะ โอเคเจ็บน้อยเจ็บน้อยเจ็บน้อยลง ขยับขึ้นไป 5,100 ได้ประมาณอีก3ไม้ครับ กว่าจะรัก มาเร็วๆเลยได้ปะ ไม่ต้องรอแบบรอบเหลือน้อยอ่ะมาเลย โอ้ my god เจ็บตอนนี้เหมือนจะเจ็บหนักครับ แม่งไม่มีวี่แววเลย โอ้ไปขี้ เจ็บมาก เฮือ โหดเกินนะโหดเกินนะ สู้ๆ ไป มาแต่วันแบบนั้นแหละ สยายปีกกลางออกไปสวยๆ เรามันฟีนิกซ์ขั้นเทพ จงมา ตามเพื่อนมาครับมันเหงาอยู่ตัวเดียวอ่ะ โอ้ยตามเพื่อนมาดิ บอกให้ตามเพื่อนมารอบกูจะหมดแล้วเนี่ย ไอ้ลูกท้อเมกาวิน5ตัว 8,900 ขนาดมาแค่นั้นฟีนิกซ์มาแล้ว ขออีกหนึ่งแถวครับแถวที่4จัดไป จึ๊ก ลงสักทีหัว จึ๊กนั่นแหละมา เมกาวินไป แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยไอ้28,000มาครับ ผู้หญิงมาดิ ผู้หญิงตัวแพงสุดนะ ขอสักแถวดิ จึ๊กแม่ง แต่ก็พอแล้วแหละ <laughs> กลับมาบวก10,000กล่าวว่าไม้นี้ไม่แตกไม้น่าจะเทซะหน่อย ได้ทีคุยใหญ่เลยกู บวก11,000ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ